สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสังวาลพารวยครับผม มื้อนี้สิมาสรุปบนครับผม บนเลขติดบน วันนี้ครับผม หลังจากบ่ได้ลงช่องมาหลายมื้อแล้วครับผม ติดธุระเฮ็ดงาน งานเร่งครับผมพี่น้องครับ <laughs> แอดทำงานไปด้วยครับ นะพี่น้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม วันนี้จะมาสูตรของผมครับผม เอาคัดที่สูตรกำลังเดินนะครับพี่น้อง สูตรไหนไม่เดินพักไว้ก่อนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียโอกาสครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาสูตรที่บ่เข้ามา เดี๋ยวสิมาตัดกันพี่น้องเนาะ เอาสูตรที่มันกำลังเดินครับผมนะ เบิ่งครับไว้ เบิ่งกันเลยครับว่าสูตรไหนเข้าครับผมพี่น้องครับ สูตรไหนน่าตาม สูตรไหนหลุด พักไว้ก่อนครับ ครับผมพี่น้องครับ ตามต่อครับ สูตรไหนน่าตามงวดนี้ครับผม เด่นบนครับผม สังวาล พารวยครับผมพี่น้องครับ ฝากหน่อยเด้อพี่น้องครับผม ฝากช่องด้วยครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะพี่น้องครับผม บนครับผม บน บนอย่างเดียวครับผม บน สูตรนี่สูตรบนครับ สูตรบน เขียนถืกบ่ล่ะครับ สูตร สอ ตัวสูตร <laughs> สั่นละพี่น้อง บ่ได้เขียนโดนแล้วก็เด้อ แอดกัน สูตรบนครับผม เฮ็ดแต่งานครับ หนังสือบ่ค่อยได้เขียนครับผม นานๆเขียนทีครับ สูตรบนครับผม เลขเด่นเลขติดครับ เอาสูตรที่กำลังเดินอยู่ครับผม สูตรอมตะ งวดที่แล้วหลุดครับสูตรนี้ แต่หลุดไม่เกินสองงวดครับ กลับมาเดินยาวต่อครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นครับผม เอาสูตรนี้เด่นครับ สูตรเด่น 2 3 4 ครับผม สูตรรอง เดี๋ยวจะเอามาจับกับสูตรรองครับ สูตรรองมีหลายสูตรจักหน่อยครับ เดี๋ยวคัดให้ครับพี่น้องครับ สูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าครับผม เข้าที่ 9 ครับ วันนี้จะมาอีกไหม 9 อีกสองสูตรครับผม 5 0 9 มาหลายเก่า งวดนี้ครับ อีกสูตรหนึ่งครับผม 0 2 8 ครับผม เลขเด่นครับผม เลขเด่น 0 เดี๋ยวจะจับกันแบบนี้แล้วครับ จับสูตรไหนเด่นครับผม 0 ครับ 0 ชนกันสองสูตร 4 5 5 สองตัว 8 มีตัวเดียว ตัวนี้บ่จับเด้อครับ ตัวนี้ตัวประกบเลขเด่นครับผม เอาสูตรสามสูตรนี่ครับ 9 อ่ะ ได้แล้วครับพี่น้อง เลขสามตัว จะมาประกบคู่ จะได้เก้าคู่ครับผม 0 เอาเลขนี่นะครับ พี่น้องครับ 02 ครับ 03 ครับผม ปากกาหมด 03 ครับ 04 5 ครับผม 5 52 53 54 ครับผม 9 ผมไม่จับครับ หรือว่า FC ชอบก็จับครับผม 9 เพราะว่าผมว่าเห็น 9 ออกไปแล้วครับผม ผมจะไม่จับครับ หรือว่าจะจับเนาะพี่น้อง <laughs> จับให้มันหมดไปแล้วครับ เนาะ จ่งไว้เฮ็ดหยังครับผม <laughs> 92 ครับผม 93 94 ครับผม ลงวันที่ครับ 17/1 68 ครับผมพี่น้อง เขียนแต่ 67 ครับผม เด่นครับ เด่นที่ผมชอบงวดนี้แอดชอบที่ 0 ครับผมพี่น้อง เนาะ 02 ครับ 03 ครับ 04 งวดนี้ครับ ชอบที่ 0 หรือพี่น้องจะจับกันเองก็ได้ครับ 05 09 แต่ 09 ออกไปแล้วครับผมพี่น้อง จะเอา 05 ก็ได้ครับ แล้วแต่จะชอบครับผม เป็นเลขเด่นครับ นี่มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยครับผมนี่เลขนี้ ตัวนี้เลขประกบครับ วันนี้เด่นที่ 0 กับ 3 ครับผม ชอบ ผมชอบนะ แอดชอบครับ ชอบ 3 ครับผม นะ แคปหน้าจอพี่น้องครับผม ครับ กลับตัวด้วยครับผม อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าสูตรมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ สูตร คือการคำนวณ คือการเดาชนิดหนึ่งครับผม ไม่มีอะไรแน่นอนครับผม เด่นไปตามสูตรครับ ขอบคุณครับ ฝากช่องด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ